สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงว่าทำไม Sucrose C6 ถึงดีกว่า Kazuha C0 ครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน ไลน์ Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก ยู ไอ ดี และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน ไลน์ รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงหรอกครับว่าตัวของ Sucrose C6 เนี่ยมันจะ buff ดีกว่า Kazuha แต่ผมจะพูดถึงในกรณีนำมา showcase ละกัน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่มี Kazuha C0 ครับยังเข้าใจผิดกันอยู่นะ ว่าเอา Kazuha ไป buff แล้วเนี่ยจะทำให้ damage เนี่ยแรงกว่าการที่เอา Sucrose ไป buff ใช่ครับคุณคิดถูก แต่ว่ามันจะถูกกับการที่คุณเล่นกับแค่ mono เท่านั้นครับไม่ใช่การ combo ธาตุซึ่งเวลาที่คุณเอาไป showcase เนี่ยปกติแล้วคุณก็จำเป็นที่จะต้อง combo ธาตุอย่างเช่นคุณเอาน้ำเนี่ยไปตีไฟแล้วให้มันติดระเหยนะครับมันจะได้แรงๆซึ่งถ้าพูดถึงในกรณีนี้เนี่ย Kazuha จะ buff ได้ไม่ดีเท่ากับ Sucrose ครับยกเว้นว่าในกรณีที่คุณจะมี Kazuha C0 เอ้ยยกเว้นว่าในกรณีที่คุณจะมี Kazuha C2 ครับเอ่อ Kazuha ถึงจะสามารถ buff ได้ดีเท่ากับ Sucrose นั่นเองก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาเข้าใจในเรื่องของ mechanic การ buff ของทั้งสองตัวละครกันก่อนดีกว่าครับทั้งสองตัวเนี่ยครับผมนะจะใช้อย่างเดียวกันเลยในการ buff นั่นก็คือค่าชำนาญธาตุนั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยก็จะ buff แตกต่างกันเดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มจากตัวของ Kazuha กันก่อนแล้วกันนะครับตัวของ Kazuha เนี่ยจะมีการ buff อยู่ที่ตัวของพรสวรรค์ที่เขาเรียกว่าพรสวรรค์อีกตัวนะครับในพรสวรรค์แรกก็คือการที่คุณเนี่ยผสมธาตุหรือว่าการกระจายธาตุแล้วเนี่ยสมมติว่าคุณทำให้ skill E ของ Kazuha เนี่ยกระจายธาตุไฟ คุณก็จะทำให้ใน damage ของธาตุไฟเนี่ยมันแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ส่วนในเรื่องของพรสวรรค์ในตัวอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือการที่เมื่อ Kazuha กระจายสมมติว่ากระจายไฟเหมือนเดิมเลยอ่ามันก็จะแจกโบนัสไฟ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของค่าชำนาญธาตุของ Kazuha นั่นเองครับเท่ากับว่าตอนนี้ Kazuha ของผมเนี่ยจะมีค่าชำนาญธาตุอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบ ตัวเบนเน็ตของผมเนี่ยจะมีในทางด้านของโบนัสไฟอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วผมควรจะได้โบนัสไฟอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณครับ อ่าทีนี้เนี่ยผมลองแปะไฟดู แล้วผมก็ทำการกระจายครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สังเกตไหมครับว่าโบนัสไฟของผมเนี่ยขึ้นมาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกเป๊ะๆเลย นี่ก็คือความสามารถในการ buff ของ Kazuha นั่นเองครับ นั่นก็คือการเพิ่มโบนัสธาตุซึ่ง Kazuha เนี่ยสามารถ buff ได้หลายธาตุพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ด้วยครับ อย่างเช่น คุณจะสามารถ buff โบนัสน้ำแข็ง buff โบนัสไฟ แล้วก็ buff โบนัสน้ำในเวลาเดียวกัน นั่นคือประโยชน์ของ Kazuha ครับผมนะที่จะทำให้ Kazuha เนี่ยเป็นจุดเด่นที่เออที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยเขาเอามาเล่นกันนั่นเองอ่ะทีนี้เนี่ยเรามาดูในทางด้านของ mechanic ของ Sucrose กันบ้างครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ทำการย้ายตัวของ Artifact Kazuha เนี่ยเข้ามาสู่เอ่อเข้ามาใส่ในตัวของ Sucrose กันแล้วนะครับ ซึ่ง mechanic ของ Sucrose นั่นก็คือการที่เมื่อคุณกระจายธาตุเนี่ยสมมติว่าผมกระจายธาตุไฟเหมือนเดิม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้ชำนาญธาตุของเอ่อธาตุไฟเนี่ยเพิ่มมาอีก ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ส่วนพรสวรรค์ติดตัวอันต่อมานะครับผมนั่นก็คือการที่เมื่อเรากดในทางด้านของ ulti เนี่ยแล้วสมมติว่า ulti มันติดธาตุไฟปุ๊บ อ่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะแบ่งชำนาญธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Sucrose ครับไปให้ในทางด้านของตัวธาตุไฟนั่นเองซึ่งในตอนนี้เนี่ยเบเนตของผมจะมีชำนาญธาตุอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดครับเดี๋ยวผมจะลอง buff ดูว่ามันจะได้ขนาดไหนนะ อ่าโอเค อ่า ทีนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวของชำนาญธาตุของผมนะครับจะขึ้นมาถึงสามร้อยสี่สิบเก้ากันเลยก็คือมันเพิ่มมาประมาณสองร้อยหน่วย ซึ่งไอตัวของสองร้อยหน่วยเนี่ยจะมีค่ามากๆครับเมื่อเทียบกับ Kazuha ที่ให้โบนัสธาตุมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวของ Sucrose เนี่ยเวลาที่เขา buff ชำนาญธาตุมาถึงสองร้อยเนี่ยนับว่ามันจะเพิ่มได้แรงมากๆแต่ถ้าเกิดว่าคนเนี่ยยังมองกันไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการ showcase ให้ดูกันแล้วกันครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมนะผมจะให้ดูกันก่อนว่าทำไม Kazuha C2 เนี่ยถึงดีกว่าตัวของ Sucrose C6 ไปเลยนะครับที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่ามันโกงนั่นเป็นเพราะว่า C2 ครับใน C2 เนี่ย Kazuha ผมนะจะแจกชำนาญธาตุให้กับทั้งทีมสองร้อยหน่วยนะย้ำว่าสองร้อยหน่วยนะหมายความว่ามันเทียบเท่าได้กับ Sucrose ที่มีชำนาญธาตุอยู่เจ็ดร้อยหกสิบของผมในตอนนี้เลยเห็นปะนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมตัวของ Kazuha เนี่ยถูกหยิบไปทำ showcase กันแต่ว่าการที่คุณจะหยิบไปทำ showcase อ่ะคุณจำเป็นที่จะต้องมี C2 ครับเพราะฉะนั้น Kazuha C0 เนี่ยไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้นั่นเองครับ อ่าโอเคด้วยผมเนี่ยผมจะมา showcase จากการที่เอ่อมา showcase เดบิทชั้นเจ็ดนะครับผมนะเพราะว่าคือจริงๆมันก็ไม่ต้องเป็นชั้นเจ็ดก็ได้นะแต่ว่ามันดันเป็นเอ่อ orb ในการเพิ่มชำนาญธาตุแทนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเพิ่มชำนาญธาตุอันนี้เนี่ยจะไม่มีผลนะครับเพราะว่าคือมันเพิ่มทุกตัวแปดสิบหน่วยใช่ไหม Kazuha ก็ buff จากค่าชำนาญธาตุ Sucrose ก็ buff จากค่าชำนาญธาตุเพราะงั้นเนี่ยเราจะสามารถดูได้เลยนะครับว่าเออตัวไหนเนี่ย buff ยังไงแต่ว่าในตอนแรกเนี่ยผมจะมา buff ในทางด้านของ Sucrose ให้ดูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ artifact อยู่ที่ Sucrose โอเค จะสังเกตได้ว่า damage ของอายากะของผมเนี่ยจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ตอนไม่คีนั่นเองครับ โอเคนะครับในรอบนี้เนี่ยผมจะมา showcase ในทางด้านของ Kazuha แทนแล้วกันว่า Kazuha เนี่ยจะทำให้ damage เนี่ยมันแรงยังไง อ่าจะสังเกตได้ว่านะครับผมนะ damage ของอายากะของผมตอนไม่คีเนี่ยจะเหลืออยู่แค่ สองหมื่นหกพัน เท่านั้นเอง แต่ว่าในตัวของ Kazuha นะครับผมนะไอจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือการที่เอ่อคุณเอาไปเล่นในทางด้านของการ buff damage เนี่ยพร้อมๆกัน สมมุติว่าเอ่อผมทำการ buff damage เมื่อกี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเบนเน็ตเนี่ยอาจจะได้รับในในเรื่องของการ buff ไฟด้วยเช่นกันนะครับก็คือเราจะได้ buff กันทั้งอายากะเบนเน็ตหรือว่าทั้งทั้งทีมนั่นแหละครับอืมที่แบบว่า Kazuha ทำการกระจายธาตุเราก็จะได้ buff หมดเลย นี่ก็คือข้อดีของ Kazuha ครับแต่ว่าในเรื่องของการซูเอ่อการ showcase เนี่ย Sucrose ก็ยังเหนือกว่าอยู่ดีครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราลองเอามาเล่น mono เนี่ยจะสังเกตได้ว่าในตัวของอายากะของผมเนี่ยจะมี damage ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ อ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับ Sucrose นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่ะ ผมจะลองกระจาย damage น้ำแข็งให้ Sucrose นะ อ่ะติดน้ำแข็งแล้วผมกด skill E ปุ๊บ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ครับที่เกิดขึ้นคืออะไร จะสังเกตได้ว่า Kazuha เนี่ยจะแรงกว่าในทางด้านของตัวของอ่าไอ Sucrose นะครับ เพราะว่าตัวของ Kazuha เนี่ยจะให้ในทางด้านของโบนัสธาตุนั่นเอง ซึ่งต่างจาก Sucrose ที่มันจะให้ชำนาญธาตุนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการ buff ของ Sucrose เนี่ยจะดีก็ต่อเมื่อที่คุณนั้นเอาไปเล่นแบบว่าพวกละลายระเหย หรือว่าการทำปฏิกิริยาธาตุครับ Sucrose เนี่ยจะเด่นกว่า แต่ว่าในเรื่องของการที่คุณเนี่ยเอาไปนั่งเล่นแบบว่าเออโบนัสทุกธาตุนั่นแหละก็คือแรงทั้งหมดในทีมอ่ะ Kazuha จะดีกว่าครับ อ่ะมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับ ตัวของ Sucrose C6 เนี่ยจะดีกว่า Kazuha C0 ก็ต่อเมื่อในกรณีของการที่คุณเนี่ยเอาไป showcase ในการ combo ธาตุนั่นเอง อย่างเช่นคุณเนี่ยเอาไปทำในเรื่องของการระเหยละลายอะไรแบบนี้ Sucrose จะ buff ได้แรงกว่าในทางด้านของ Kazuha C ศูนย์ แต่ว่าตัวของ Kazuha C ศูนย์ นะครับก็ไม่ใช่ว่ามันจะ buff ไม่ดีนะ มันก็ buff ได้แรงครับ แต่ว่ามันจะแรงกับในกรณีที่ buff เป็นธาตุธาตุไป ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของการที่เราเนี่ยจะ showcase ในทางด้านของตัวของไรเดนนะครับ ในตัวของไรเดนเนี่ยก็จะเป็นในตัวของธาตุไฟฟ้านั่นเอง ก็จริงๆก็การ showcase ธาตุไฟฟ้าทุกตัวเนี่ย Kazuha ก็จะ buff ได้ดีกว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันแจกในทางด้านของโบนัสธาตุนั่นเองนะครับ ส่วนเขาส่วน Sucrose เนี่ยจะแจกในทางด้านของชำนาญธาตุเพราะนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้ตัวของธาตุไฟฟ้าเนี่ยแรงได้ ก็คือ Kazuha เนี่ยจะเก่งกับการที่คุณเนี่ย buff เป็นธาตุธาตุไปนั่นเองครับ ไม่ใช่การ combo ธาตุ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี Kazuha C สอง เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกับการที่คุณเนี่ยเอา Kazuha C ศูนย์ ครับมารวมร่างกับ Sucrose C หก นั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ bye จ้า